อัปเกรดบ้านด้วยอิฐแปะโบราณ ง่ายๆ แต่ดูแพงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงไอเดียสุดเก๋ในการตกแต่งบ้านกันนะคะ นั่นก็คือการใช้อิฐแปะโบราณนะคะ ตกแต่งผนังภายนอกค่ะ อิฐแปะโบราณนะคะ นอกจากให้ความรู้สึกที่คลาสสิกแล้ว ยังเพิ่มเสน่ห์ให้กับบ้านนะคะ ให้ดูสวยดูเท่นะคะ สไตล์ loft ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ใช้ปูนกาวติดกับผนังนะคะ ที่เตรียมไว้เท่านั้นนะคะ เพียงเท่านี้บ้านของคุณก็ดูมีสไตล์ขึ้นทันทีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณยังสามารถเพิ่มความโดดเด่นให้กับผนังนะคะ ด้วยการจัดแสงไฟ เน้นผนังอิฐให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นค่ะ เท่านี้บ้านของคุณก็จะดูสวยเก๋ไม่ซ้ำใครแล้วค่ะ หวังว่าไอเดียนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สนใจอิฐโบราณ อิฐแปะโบราณ สวยๆแกร่งๆ ต้องที่อโยธยาที่เดียวนะคะ